สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวมาขายเก่งลิง
ไม่ใช่เกงลิง <laughs> เกงยีนค่ะ
เก่งลิงค่ะ
เกงยีนค่ะ
ก็ขาย ผู้ขายอะไรก็ได้
อืม
อันนี้เป็นลายใหม่นะคะ
เออ
อันนี้ก็เป็นลายใหม่
ค่ะ
อันนี้ไฟได้ ไฟได้ผู้หญิงผู้ชายนะคะ
อ๋อสายยาถึงผู้หญิงผู้ชายโอ้ค่ะ
อันนี้ก็ให้ผู้ชายนี้ก็ให้ผู้หญิงนี่
อ่ะมีคนดูแล้วหนึ่งคนค่ะ พูดหน่อยพูดหน่อย สนใจไหมคะ
สนใจดูแต่หนูรีบไปค่ะ
ไม่ใช่ถามคนที่ดู <laughs> ไม่ใช่แม่แม่ไม่ได้ถามหนู
ยังทำงานอยู่
อ่าพูดพูดอ่ะโฆษณากางเกงยีนหน่อยเร็วหนูขายจริงนะคะหนูไม่ไม่ได้ทำเล่นนะคะ
หนูขายจริงค่ะหนูไม่ได้ทำเล่นค่ะ
<laughs> สนใจไหมคะกางเกงอะไรคะ
กางเกงลิงค่ะ
กางเกงยีน
ใช่ค่ะ
ไซส์อะไรคะ
เออไฟในหัว
สะ ไซส์น่ะเอวเท่าไหร่คะสามสิบสองค่ะ
ไฟไฟหัวค่ะ
โอ้ไม่ใช่ใส่หัว มันจะได้ขายบอหมื่นนี่อ่ะเร็ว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 บอกไหม
ขายดีค่ะ
อ่ามีสองตัวนะคะไซส์สามสิบสองเหมือนกันค่ะ
มีไฟมีสองตัวค่ะ ขายได้ผู้หญิงกับผู้ชายนี่ก็ให้ผู้หญิงกับผู้ชายนี่ก็ให้ผู้หญิงกับผู้ชายเหมือนกัน
อ๋อค่ะผู้หญิงกับผู้ชายใส่ได้เหมือนกันค่ะ
นะ ค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้ว่าเราขายเกมลิงนะคะมีฟองตัวหมุกนะคะ ตอนตอนนี้มันมีฟองตัวให้ผู้หญิงกับผู้ชายเยอะแยะขายร้านอะไรก็ได้นะคะตอนนี้ว่าก็ขายเป็นชั่วโมงแล้ว
ขายเป็นชั่วโมงแล้วค่ะ หนูหนูขายเป็นชั่วโมงแล้วยังไม่มีใครดูหนูใช่ไหมคะ
เออ ขายเป็นชั่วโมงแล้วมีใครจะไม่ซื้ออีก
เออมีใครจะไม่ซื้ออีก
ตอนนี้ก็ว่าลูกเล่นคุณผู้ชายอยู่เนี่ย
อะไร
<laughs>
นั่น นั่น
แม่แม่ไลฟ์สดอยู่ลูก
ไลฟ์ไลฟ์แถมก็ใช้ผู้หญิงผู้ชายได้หมดเลยนะ
แม่ค้าพูดชัดๆหน่อยค่ะแม่ค้า พูดพูดช้าๆค่ะพูดช้าๆอ่ะแนะนำตัวที่หนึ่งค่ะตัวที่หนึ่งตัวที่หนึ่งไซส์อะไรคะ
ตอน ไร้ประโยชน์ค่ะ
ได้ไป
ไร้ประโยชน์ ไร้ประโยชน์อากาศเย็น
เอวเอวเท่าไหร่คะเอวกางเกงอะเอวกางเกงเท่าไหร่คะ
เอวไฟได้
เอวใส่ได้ ใส่ได้อ๋อ
แต่ ไฟได้ด้วยถุง ถุงก็ดูเนี่ยข้างในเนี่ย
ยี่ห้ออะไรคะยี่ห้ออะไรโอ้ตายตายตาย เห็นบอลรุดแล้วพังแล้วพังแล้วจะได้ขายไหมนี่
ตาบออะไร นะ